ที่จังหวัดลพบุรีจับจริงครับคนลักลอบเผาการเกษตรพร้อมขอความร่วมมือประชาชนงดเผาช่วงหน้าแล้งครับ นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับสั่งการให้นายรัฐพลธุระพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรี พันจ่าเอกนะครับผสมศักดิ์ท่านนันทาหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงและสมาชิกอสเมืองพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับจัดชุดลาดตระเวนออกตรวจเฝ้าระวังจุดไฟไหม้นานะครับซึ่งจากการลงพื้นที่พบมีการเผาในพื้นที่ตำบลโก่งธนูและตำบลดอนโพอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเป็นแปลงแปลงไม่ต่อเนื่องจำนวน5แปลงรวมเนื้อที่ประมาณ200ไร่ในการนี้ได้จับกุมคนเผานาจำนวน2รายครับในข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งผู้อำนวยการจังหวัดโดยการเผาเป็นไปตามพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในปี 50 และการกระทำใดๆอันเป็นเหตุให้เกิดกลิ่นแสงสีความร้อนฝุ่นละอองเขม่าเป็นเหตุให้เสียสุขภาพตามพระราชบัญญัติสาธารณสุขในปี 35 จึงได้ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านกุ่มดำเนินคดีต่อไปครับ
ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้มีข้อสั่งการให้แต่ละอำเภอติดตามสถานการณ์การลักลอบเผาพื้นที่ทางการเกษตรอย่างจริงจังและต่อเนื่อง หากพบว่ามีผู้ลักลอบเผาให้ทางอำเภอแจ้งความร้องทุกข์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ ส่วนเกษตรกรรายใดที่มีการลักลอบเผา นอกจากจะถูกดำเนินคดีแล้วยังจะต้องถูกงดเว้นการให้ความช่วยเหลือจากทางรัฐ ทางด้านการเกษตรเป็นระยะเวลา 2 ปีด้วยกันค่ะ